ครับก็สวัสดีทุกท่านครับที่ติดตาม คลินิกพืชสุรพลนะฮะ ตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องประเด็นสำคัญนะครับที่ โจทย์นั้นเนี่ย นะฮะไม่ได้ถูกแก้หรือว่าเดินไปทิศทางที่ผิด นะครับเพราะวันนี้เนี่ยนะผมได้พูดออกทางวิทยุไลน์ไปแล้วว่า ปัญหาของทุเรียนที่กำลังเกิดขึ้นภายใน 2-3 ปีต่อจากนี้ไปเนี่ยทั้งเรื่องโรคนะครับ ในเรื่องของตัวคุณภาพเนื้อต่างๆเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะในปีนี้ในภาคตะวันออกที่ผมเรียนให้ทราบว่า ปรากฏว่าเนื้อคุณภาพไม่ค่อยได้นะฮะและนับวันถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ย หมายถึงว่าคุณภาพของทุเรียนจะถูกทำลาย โดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับแล้วก็เนื้อปีนี้ เนื้อ เรียกว่า มีแซมขาวเส้นขาว นะครับผมทำทุเรียนส่งให้กับพรรคพวกทางภาคใต้ นะฮะ ส่งไปก็ 3-4 ตันก็ปรากฏว่าก็มีปัญหากับเรื่องเนื้อที่แทรกขาวส่งไปให้เพื่อนฝูงรับประทานก็ปรากฏว่าป้ายยาก็แล้วอะไรก็แล้วปรากฏว่าผลนั้นอ่อนลง นะครับผลกลับไม่แก่นะฮะโดยหลักการแล้วเนี่ยเรามองว่าทุเรียนเนี่ยโดยเฉพาะหมอนทองนะครับผู้ค้าเขาก็บอกว่าที่ชุบยาป้ายยาเนี่ยเพื่อให้ถึงปลายทางแล้ว นะครับ สามารถทานได้ทั้งผลเลย นะซึ่งโดยธรรมชาติถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาบอกว่าทุเรียนมันก็จะสุกไล่พูไปนะครับโดยสุกจากพูเล็กๆไปก่อน ซึ่ง คนก็คงจะไม่แกะเป็นทีละพูถูกไหมครับเอาล่ะตอนนี้ ประเด็นของปัญหาเรื่องของ ตัว รัดใบอ่อนในช่วงที่ติดหางแย้ติดผลอ่อนอันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับผมจะชี้ประเด็นเบื้องต้นก่อนนะฮะว่า เบื้องต้นเลยเนี่ยเกิดจากสภาพอากาศกับภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปความชื้นสูงปริมาณน้ำฝนเยอะ นะครับในช่วงที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยไม่ว่าเรื่องของเป็นดอกไม่ว่าเรื่องของการกำลังใกล้จะเก็บแล้วมีฝนเข้ามาโอ้ปัญหาเยอะมากนะครับเอาละเราปูพื้นฐานกันที่เรื่องดินก่อนครับนะฮะ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่าน ได้รับทราบคือในเรื่องของดินนะฮะ บริเวณอย่างเนี้ยนะครับ จากเดิมนะครับดินเป็นดินที่คุณภาพต่ำนะ เราพัฒนา นะครับ จนกระทั่งวันนี้มีไส้เดือนแล้ว นะครับ มีไส้เดือนแล้วนะ ผมบอกว่าทำอย่างไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสวนทุกสวน นะครับไม่ได้เน้นเรื่องของฮิวมัสหรือฮิวมิก ที่เป็นผงเลย หมายว่าเป็นฮิวมัสที่สามารถทำให้ดินร่วนซุยได้ นะครับกับไม่ได้มีการเน้นในเรื่องนี้พอวันนี้เราได้ทดสอบในสวนต่างๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างเช่นสวนของครูพัฒน์นะครับวันนี้เนี่ยมีไส้เดือนเต็มพื้นที่แล้วนะครับนั่นเป็นสิ่งนิมิตหมายที่ดี ดังนั้น นะครับทำอย่างไรครับเทคนิคตรงนี้ การที่มีไส้เดือนนั้นก็คือเป็นนักพรวนดิน นะครับ เมื่อพรวนดินแล้ว อากาศมีช่องว่าง น้ำที่ไหลลงมาไม่แช่ขังนะครับ ก็ทำให้ปริมาณไนโตรเจนนั้นไม่ถูกยึดเอาไว้หรือว่ามีจำนวนมาก ด้วยการใส่ ตัวฮิวมัสซอยครับนะฮะ ซึ่งเป็นผง ดำอย่างนี้ครับนะแล้วก็ใส่ ท่านก็ใส่ไปครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 5 โลนะก็โรยใส่ไงครับ นะไม่ต้องพรวนครับนะหลังจากนั้นใส่ไปแล้วเนี่ยเห็นเอตัวไส้เดือนดิ้นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับท่านเห็นไส้เดือนใช่ไหมฮะนี่เราคือเราเขาตื่นเขาขึ้นมาเลยนะครับพอเราใส่ตัวฮิวมัสซอยลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมยืนยันท่านว่า1ไส้เดือนมา 2ดินท่านร่วน นะครับ เมื่อร่วนปุ๊บเนี่ย ท่านจะมีปริมาณฝนที่ก่อให้เกิดไนโตรเจน over เกินไปเนี่ยมันก็จะทะลวงผ่านไปได้ นะครับ การไหลของน้ำไปได้ดี นะฮะนี่เป็นหลักเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง ทุกสวน ไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้ฮิวมัสซึ่งเป็น เรียกว่าซากพืชซากสัตว์ที่สลายตัวแล้วนะครับมาใส่ นะครับ เราถูกสอนให้ใช้แต่ humic acid ซึ่งเป็นชั้นปฐมภูมิ นะหมายความว่าไปสกัดเอาหินเนี่ยแหละครับ มาละลายด้วยกรด แล้วก็มาขายเป็นน้ำมาให้กับ ชาวสวนได้ใช้กัน ถามว่าเมื่อใส่ลงไปแล้ว รากเดินดีไหมครับหลายคนก็บอกรากมันเดินดีโอเคนั่นเป็นการวินิจฉัยของชาวสวน แต่ว่าวิธีการอย่างนี้ นะครับ ที่เราใส่ตัวฮิวมัสซอยลงไปเนี่ยนะครับ อันนี้แน่นอนแล้วครับ